ปัญหาคืออะไรจ๊ะ
ชื่อเล่นชื่อบุญส่ง
ชื่อจริง
ชื่อจริงฉลองมาอ้อม
โอเคมีปัญหาอะไรคะ
ร่างกายสุขภาพไม่แข็งแรง
สุขภาพไม่แข็งแรงค่ะ
อ๋อ ภายนอกภายใน
ทั้งหมดเลยทั้งนอกทั้งในค่ะ
สุขภาพทั้งนอกในเลย การงานการเงินโอเคเปล่า
ก็ทีนี้ไม่ได้ทำเองก็คือลูกสาวลูกชายค่ะ
ลูกสาวจ่ายให้
ก็มีปัญหา ไม่
ค่ะ
ค่ะ
ครอบครัวโอเคเปล่า
ครอบครัวมีปัญหาไหม
ครอบครัวโอเคไหม
ก็คงโอเคค่ะ
ครอบครัวโอเคค่ะ ปัญหาของคุณแม่ก็คือแท้งหนึ่งคนค่ะ
แท้งหนึ่งคน
ค่ะพาน้องไปทำแท้งอีกหนึ่ง
หนึ่งพาหนึ่งแท้ง
ค่ะกุมารสอง
สองกุมาร
ค่ะเคยฆ่าหมาหนึ่งตัว
หนึ่งตัวหมา
ค่ะ
รับขันมีไหม
ไม่มีค่ะ
สักมีไหม
ไม่มีค่ะ
ท่านเทวดาสุขภาพภายนอกภายในเสียหาย เด็กแท้งและพาน้องไปทำแท้งกุมารอีกสอง หมาอีกหนึ่งอยู่ครบหรือเปล่า
ไปเป็นเพื่อนน้อง
ไปเป็นเพื่อน
อยู่แลท่านเอ๋ยไม่ไปไหนเลยหรอกนะก็อยู่สร้างกรรมกันอีกแหละค่ะอยู่ด้วยกันหนาตลอดนั่นแหละ
อ้าวขอให้ยุติกรรมไปพร้อมจ่ายเปล่า
ค่ะพร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
พร้อมไปเลย
ท่านเอ๋ยหมามันเอ๋ยนั่นแหละหนอขอกัดคออีนี่สักทีได้ไหมเอ๋ย
ไปฆ่ามาด้วยเหตุผลอะไรหมา
ก็หมามันกินไปกินลูกไก่ชาวบ้านนะคะก็เลย
หมาไปกินไก่ชาวบ้านหมาที่เราเลี้ยง
หมาที่เราเลี้ยง
หมาที่เราเลี้ยงไปกินไก่ชาวบ้าน
หมาก็ต้องกินไก่ใช่ไหมท่านไม่ให้หมานั้นกินไก่นั่นแหละนะ
ไปกินลูกไก่ชาวบ้านนะคะไปกินไก่ชาวบ้าน
มันจะรู้ไหมของใครกันเล่าเอ่ยตามสัญชาตญาณเลยนั่นแหละนะหมามันไม่รู้เรื่องหรอกครานั่นแหละนะเป็นกรรมเช่นนี้แล
มันก็ ทำผิดแต่เธอก็ไปฆ่ามันมันก็เลยแค้นเธอ
ค่ะค่ะแล้วหนูก็เก็บตัว
แยกแยกกันไปใช้จ่ายไปเลยเท่าไหร่ดี
ละ
รวมกันเลยนะท่านเอ๋ย
รวมไปเลยทีเดียว
แต่หมาเลยเคืองนั่นสิ ยังนั่งค้อนอยู่นั่นแหละ
หมายังไม่ยอม
หมายังเคืองอยู่ครับ
หมาไม่ยอมหมาเคืองอยู่ค่ะ
หมายังเคืองอยู่ครับ
รีบๆไปเกิดแล้วไม่ไปกัดไก่
ขอกัดคอมันสักทีนะ
ไปกัดคอไก่มาแล้วเขาก็ยัง
สมัยนั้นอายุแค่12ค่ะหนูเป็นอายุ12ค่ะ
อ๋อฆ่าเขาตอนอายุ12ปีครับ
ตอนฆ่าหมาอายุ 12
เหรอ
ยังเป็นเด็กอยู่เลยครับ
เธอเป็นมือฆ่าตั้งแต่อายุ12เหรอ
ก็เอาไม้ตี
เอาไม้ตีตาย
เอาไม้ตีหมา
เออ มันก็น่าหมูทำไมใจร้ายขนาดนี้วะอายุ12
ชาวบ้านเขาชอบมาด่าเอาไงคะชาวบ้านมาด่า
ตีมันจนตายเลยเหรอ
ก็ไม่รู้ตายป่ะหนูก็ลากคอไปทิ้ง
ไม่รู้ตายไหมตีเสร็จแล้วก็ลากคอไปทิ้ง
ตาย ก็ไม่ได้ฝัง
ตีนานเลยตีมันจนกระทั่งแบบ
ตีก็นอนราบไปเลยค่ะ
น่วมเลยใช่ไหม
ตีแล้วก็นอนราบไปเลย
จะเหลือเหรอ
ไป
หมดกรรมแล้วหมาเอ้ยอย่าไปคิดอะไรมาก
แม่เถิบหน่อย
กัดคอมันเหรอ เขาแค้นเธอไปตีมันเนี่ยมันกัดไก่ตัวเดียวแม่งฆ่ากันตายเลย
ก็เลย ทำให้สุขภาพไม่ดีใช่ไหมคะ
เขาบวชให้แล้ว ตามนี้อย่าคิดอะไรมาก
อืม
ตกลง ตกลงจะให้คุยกับหมาจะพูดรู้เรื่องไหมวะเนี่ย คุยกับคนดีกว่า บวชให้หมากี่วันดี
บวชให้หมา10 วันแหละท่านเอ๋ย
10 วันค่ะ
กุมาร10หรือเปล่า
กุมารกี่องค์กันเล่าท่านเอ๋ย
สองสองก็เป็น20ดิ
20
กุมารอีก20 วันนั่นแหละ
เด็ก 30
เด็กอีก 2ใช่ไหมเล่า
ค่ะ
ใช่แล้ว
เอ๋ย อีก30 วันนั่นแหละหนอ
เป็น 2 เดือนพอดีค่ะ 60 วัน
2 เดือน
เด็กนี้เอ๋ยหญิงหรือชายกันเล่า
30 อยู่กัน2 เดือนเลยอ้าว ผู้หญิงผู้ชายรู้ไหม
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเลย
ครับหลวงตา
เด็กชายค่ะ
ผู้ชายเด็กแท้งหรือเด็กพา
เด็กแท้งกับเด็กพาอยู่ด้วยกันนี่แหละ
สองชายเลยใช่ไหม
อยู่ด้วยกันสองชายค่ะ
ครับ
กุมารอีกสองก็เป็นสี่ชายเลยเด็
ครับ เตรียมทีมฟุตบอลเลยเอา
เด็ก
ทีมฟุตบอล
ฟุตบอล 4 ลูกเลยหลวงตาชุด
เอาฟุตบอล
สี่
ฟุตบอลเลย
สี่ลูกชุดฟุตบอลนะ
ตามนี้
ค่ะ
สำรอง
เอาฟุตบอลให้หมาด้วย
ชื่ออะไรบ้าง
โอ้ยมาด้วย
หมาก็เล่นลูกบอลนะเอาชุดให้น้องหมาด้วย
หมาเป็นโกใช่ไหม
หมาน่ะนะตัวดีเลยหมาช่วยพวกหนูด้วย
อ้าว
หมาน่ารักด้วย
เรื่องมันเลยไปแล้วตายไปแล้วอย่าไปคิดอะไรมากให้มันเกิดเป็นคนแล้วกันตาม
แต่น้องหมามีชื่อใหม่แล้วนะ
ชื่ออะไร
น้องหมาชื่อน้องหมา โตเบน
โตเบ้น
โต
โตเบ้น
เบ้ง
อ้าว
โตเบ้น
เบ้ง
โตเบนน่ะ
เบ้นเบ้นค่ะ
โตเบน
เด็กชื่ออะไรจ้างบ้างบอกมา
หนูนะหลวงตา
จ้า
ชื่อรัตนะและอีกคนชื่อโกฉินเอาให้มันง่ายๆไปเลย
รัตนโกสินทร์
รัตนะกับโกสินทร์
รัตนโกสินทร์
แล้วก็ไอโกศิน
รัตนะกับโกสินทร์
และกุมารชื่ออะไร
ไอ้กุมารเหรอครับหลวงตาชื่อกรุงไทยกับกรุงศรีอ่ะ
กรุงไทยกับกรุงศรี
แล้วก็ชื่อหมาชื่อโกเบน
ค่ะ
โกเบน
อ้าว
ได้ยินแต่โกลเด้นนะ
กินอาหารอะไรเลยทั้งหมด
โกเบน
กินรวมหมดเลยครับหลวงตา
เออ
กินได้หมดเลยครับ พิซซ่าก็ได้สปาเกตตี้ก็ได้ สเต็กก็ได้ครับข้าวผัดกะเพราข้าวขาหมูเงี้ยหลวงตาข้าวผัดข้าวไข่เจียวหมูสับก็ได้ครับ
อ้าว
ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ครับ
เรียบร้อย อ้าวเสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอาครับก็ชุดฟุตบอลไงหลวงตา
เอาอะไร ฟุตบอล4 คน 5 คนแล้วกันให้หมาไปเตะด้วย
ครับ เอาลูกบอล3-4 ลูกเลยนะหลวงตา
ลูกบอล2 ลูก
ของโกเบนด้วยนะของโกเบนด้วยนะ
ลูกบอลสี่ลูกค่ะ ค่ะ
อ้าว
โกเบนใจเย็นๆนะโกเบนอ่ะ
ปล่อยสัตว์ปล่อยสัตว์ปล่อยสัตว์
โกเบนใจเย็นๆนะโกเบนนะไม่ต้องกระโดดกลับแล้วนะ
อืม
เสียไว้เสียไว้อ่ะ
จะกระโดดงับคอมันเหรอ
ใช่เขาโกรธมากเลยนะหลวงตาพวกหนูต้องช่วยดึงไว้อ่ะ
ดีแล้วดีแล้วอย่าเพิ่งตีกันตามนี้ อ้าว ปล่อยสัตว์อะไรบ้าง
ปล่อยหมาเหรอหลวงตา
ปล่อยหมา
ไม่ปล่อยแล้วไม่เอาอย่าไป
ปล่อยหมาไม่ไหว
ไปปล่อยไหนอะ
ยุ่งกับมัน
เต็มวัดแล้วตอนเนี้ย
หลวงตาไม่มีที่ให้ปล่อยเหรอ
ปลาปล่อยกุ้งปล่อยปลานั่นน่ะไอ้ปล่อยหอยนั่นน่ะ
ปล่อยหอยขมก็ได้ครับหลวงตาแต่ถ้าทานจะง่ายกว่านะ
กี่กิโล
หอยขม
หอยสม3 โลแล้วค่ะหลวงตาปลาไหลสัก10
อ้าว
ตัวกบสัก3 ตัวพอแล้วครับ
จ้ะ
อ้าว
โกเบนใจเย็นๆโกเบนโกเบน
สังฆทาน2 ชุดจบไปได้
มันค่อยจะเรียบไปแล้วนะเนี่ย
เหรอ
มันจะไปงับคนเนี่ย
อ่า
อย่าไปทำมันเลยแค่นี้มันก็จะปวดตายอยู่แล้ว
ถ้าไม่อย่างนี้ก็ไม่สำนึกนะหลวงตานะ
เบอร์งี้ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกเอารีบๆให้มันทำแล้วก็รีบไปเกิดดีกว่า
ไปครับไป
อย่าหวังอะไรมาก
แต่ก็ต้องบอกโกเบนไว้อะว่าอย่าไปอะไรเลย โกเบนเขาเสียใจไงเขาก็รักนะแต่ทำร้ายเขาอ่ะ
เดี๋ยวไป หมดกรรมแล้วบอกเขาหมดกรรมแล้วไม่ต้องไปเสียใจ เดี๋ยวได้ไปเกิดแล้วตามนี้
ครับ
ไปได้ โชคดี
ครับหลวงตา
รายที่
ลาหลวงตานะครับ
14 เร็ว ไป14 14